โรงไฟฟ้านิวเคลียร์อันตรายแค่ไหนในทางฟิสิกส์ทุกคนอาจจะเคยมีภาพจำคำว่านิวเคลียร์จากระเบิดอันนี้ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ต่างกันอยู่ ก่อนอื่นเลยเนี่ยโรงไฟฟ้าเขาผลิตไฟกันยังไง อย่างแรกเราต้องมีกังหันที่ต่อเข้ากับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เมื่อกังหันหมุนเนี่ยมันจะเปลี่ยนจากพลังงานกลไปเป็นพลังงานไฟฟ้า นี่คือหลักการแบบง่ายๆ โดยเราจะใช้ลมในการหมุนกังหันก็ได้ หรือจะใช้น้ำก็ได้ หรือเราสามารถใช้ความร้อนได้เช่นเดียวกัน อย่างแรกเลยเนี่ยคือการนำเชื้อเพลิงเนี่ยมาต้มน้ำซึ่งมันก็จะได้ไอน้ำร้อนๆให้ลอยขึ้นไปทำให้กังหันหมุนนั่นเอง จากนั้นเนี่ยไอน้ำก็จะเข้าไปที่คอนเดนเซอร์ซึ่งทำหน้าที่หล่อเย็นและควบแน่นไอน้ำให้กลับมาเป็นน้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อไหลกลับเข้าระบบเป็นระบบปิด ซึ่งการใช้เชื้อเพลิงจำพวกนี้เนี่ยมันก็มีข้อเสียก็คือการปล่อยมลพิษ แล้วโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ชื่อมันดูน่ากลัวเนี่ยมันผลิตไฟฟ้ายังไง อย่างแรกเลยพาทุกคนมารู้จักกับคำว่าฟิชชันฟิชชันคือการแตกตัวของธาตุที่มีนิวเคลียสขนาดใหญ่ออกมาเป็นธาตุที่เล็กลง แล้วมันจะคายพลังงานออกมาในรูปแบบของความร้อน ซึ่งธาตุที่นิยมนำมาใช้เนี่ยจะเป็นยูเรเนียม สองสามห้า ซึ่งเป็นธาตุกัมมันตรังสีที่ไม่เสถียร feel เหมือนเราเกาะกลุ่มกับเพื่อนโดยยืนแค่ขาเดียว แล้วมีคนเอาบอลมาปาใส่เรา เราก็พร้อมที่จะกลุ่มแตกทุกเมื่อเลย โดยหลักการนี้เนี่ยก็จะยิงนิวตรอนไปที่ยูเรเนียม เมื่อธาตุแตกตัวเนี่ยมันจะชิ่งไปโดนอะตอมของยูเรเนียมตัวอื่น เป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ ซึ่งมันจะคายพลังงานความร้อนเนี่ยมหาศาลมาก และสามารถคำนวณได้จากสมการที่ดังที่สุดในโลกของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นั่นเอง อันนี้คือเตาปฏิกรณ์ที่เกิดปฏิกิริยานะมันจะได้ความร้อนออกมาตรงนี้ ความร้อนจะมาที่แท้งน้ำตรงนี้ทำให้น้ำเนี่ยร้อนและกลายเป็นไอ ไอน้ำก็จะไหลเข้าท่อมาตรงนี้ ไอน้ำที่ไหลมาก็จะมาทำให้กังหันตรงนี้เนี่ยหมุน จากนั้นไอน้ำจะมาโดนท่อตรงนี้หล่อเย็นทำให้ควบแน่นกลับไปเป็นน้ำอีกรอบหนึ่งแล้วไหลเข้าระบบไปถูกต้มเหมือนเดิม โดยท่อที่หล่อเย็นตรงนี้จะมีน้ำเย็นอยู่ข้างในซึ่งมาจากข้างนอกอาคารนั่นเอง ทุกคนอาจจะเคยเห็นภาพของสิ่งนี้มาบ้างนะครับ มันเรียกว่าอาคารหล่อเย็น ซึ่งภายในตัวอาคารจะมีหน้าตาประมาณนี้ โดยข้างล่างเนี่ยจะเป็นฐาน และน้ำร้อนจากโรงงานที่มากับท่อนี้ น้ำจะถูกบีบให้แบนโดยท่อเล็กๆ พวกนี้ เพื่อให้ง่ายต่อการระบายความร้อน โดยช่องว่างตรงนี้เนี่ยลมจะไหลเข้าจากด้านล่างขึ้นด้านบน เป็นการระบายความร้อนให้กับน้ำในท่อนี้ และน้ำที่ผ่านการระบายความร้อนเนี่ยก็จะไหลลงอ่างตรงนี้และกลับเข้าสู่โรงงานอีกครั้งหนึ่ง โดยความที่ท่อพวกนี้ปล่อยออกไปเนี่ยไม่ใช่มลพิษนะครับ แต่มันคือไอน้ำจากความร้อนที่ท่อตรงนี้ไหลออกมา ซึ่งนั่นจะเป็นข้อสรุปที่ว่าพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยเป็นพลังงานที่สะอาด ไม่ปล่อยมลพิษหรือแก๊สเรือนกระจกเลย ขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่ถึงตอนนี้นะครับ ถ้าใครดูจบแล้วเนี่ยฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าดูจบแล้ว ถ้าไม่เข้าใจลองดูอีกรอบได้นะครับ แต่ถ้าเข้าใจแล้วเนี่ยตะโกนไปเลยว่าฟิสิกส์โคตรง่าย